สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาววิชา สองสี่หนึ่ง นะครับ เพื่อนๆคณะรัฐศาสตร์และคณะอื่นๆที่เรียนวิชานี้ วันนี้นะครับทางกลุ่มของเราได้มาทำเรื่องการบริหารการศึกษานะครับ เรากำลังจะมาวิเคราะห์วิจัยนะครับ เกี่ยวกับเอ่อเรื่องเอ่อนโยบายการศึกษาไทยนะครับ ที่รัฐบาลเนี่ยวันนี้เราได้รับเกียรติจากทางโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรีนะครับ ให้มาทำการสัมภาษณ์นะครับซึ่งผู้บริหาร คณะอาจารย์แล้วก็นักเรียนนะครับ ในโรงเรียนว่ามีความคิดเห็นอย่างไรต่อนโยบายต่างๆของรัฐบาลครับ เดี๋ยวยังไงก็ตามหวีไปเลยนะครับ เดี๋ยวอยากจะถามอาจารย์นะครับว่าเอออาจารย์มีความคิดเห็นอย่างไรต่อนโยบายเรียนฟรี สิบห้า ปีของรัฐบาล
นโยบายเรียนฟรี สิบห้า ปีเนี่ยส่วนหนึ่งเราเราเราพบว่า ประเทศไทยเนี่ยขยายการศึกษาภาคบังคับเป็น เก้า ปี แล้วรัฐบาลก็เล็งเห็นความสำคัญของการศึกษา จะสังเกตเห็นว่ารัฐบาลจัดงบประมาณทางการศึกษาให้กระทรวงศึกษาธิการเนี่ยมากกว่าทุกๆกระทรวงในแต่ละปีเนี่ยนับเป็นเวลาถึง สิบ ปีแล้ว ประกอบกับรัฐบาลก็คงจะมองเห็นว่าไอ้การที่ การที่ประชาชนมีรายจ่ายจากการ การศึกษาของนักเรียนเนี่ยมันเป็นภาระที่สำคัญและทำให้ผู้ปกครองเนี่ย ทำให้เงินในกระเป๋าผู้ผู้ปกครองน้อยลง ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นการต้องการความต้องการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลที่จะต้องการที่จะเอาเงินในกระเป๋าผู้ปกครองนี้ไปจับจ่ายใช้สอยอย่างอื่นแทนที่จะมาลงเรื่องการศึกษา รัฐบาลก็เลยจ่ายเงินชดเชยส่วนนี้ให้ แต่ว่าสิ่งที่รัฐบาลจ่ายให้เนี่ยมันยังไม่เพียงพอสังเกตได้จากหนังสือเรียนฟรีเนี่ยก็ไม่ได้เรียนไม่ได้หนังสือเด็กนักเรียนไม่ได้หนังสือครบทุกรายวิชา เพราะว่าเงินที่จัดสรรให้เนี่ยมันเป็นจำนวนหนึ่งเท่านั้น แต่ว่าในแต่ละสถานศึกษาเนี่ยก็จะมีหนังสือที่ใช้เรียนหลายหลายเล่ม แล้วก็นโยบายเรียนฟรีที่ที่ที่เกิดขึ้นก็คือว่าให้หนังสือยืมเรียนเนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่มันเป็นอุปสรรค อุปสรรคเพราะว่าเด็กเนี่ยเมื่อใช้หนังสือแล้วเขาจะต้องคืนหนังสือ แล้วก็จะทำให้เขาไม่มีหนังสือที่จะไปดูเวลาที่จะจะไปเตรียมสอบในการจบแต่ละช่วงชั้น อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่รัฐบาลจะต้องแก้ก็ทราบว่ารัฐบาลก็จะแก้แล้ว แต่ถามว่าดีไหมก็ดีก็ดีเพราะว่าถือว่าเป็นสวัสดิการอย่างหนึ่ง แต่ถามว่ารัฐบาลเนี่ยจะต้องตอบตอบตอบโจทย์ว่าคุณจะเอาเงินตรงไหนที่จะมาใช้ในในนโยบายเรียนฟรีเพราะรัฐบาลจ่ายเป็นก็ต้องหาเป็นด้วย
ครับแล้วอาจารย์คิดว่ามันมีผลสัมฤทธิ์มากน้อยเพียงใดจากที่อาจารย์แบบเป็นผู้สอนหรือว่ามองจากนักเรียนนะครับ
นโยบายเรียนฟรีเนี่ยถามว่าจะมันมันจะทำให้ยกระดับคุณภาพของการศึกษาไม่หรือไม่เนี่ยมันตอบได้ไม่ได้มันตอบไม่ได้มันไม่ชัดเนื่องจากว่าเนื่องจากว่า เป้าประสงค์ของการที่จะให้นโยบายเรียนฟรีเนี่ยมันเพียงมันเพียงแค่ต้องการที่จะลดรายจ่ายของผู้ปกครองแล้วก็ต้องการเป็นการนำเงินมากระตุ้นเศรษฐกิจส่วนหนึ่งก็ต้องบอกว่าโรงเรียนเองเนี่ยประสบปัญหาจากนโยบายเรียนฟรีบ้างก็คือว่า ก็คือว่า โรงเรียนเนี่ยได้รับงบประมาณที่เป็นเงินอุดหนุนรายหัวนักเรียนเนี่ยได้มาจำนวนหนึ่งแต่ว่าจำเป็นที่จะต้องหาเงินที่จะมาใช้ใช้จ่ายในโรงเรียนสำหรับโรงเรียนที่มีความความความพร้อมส่วนหนึ่งแต่ว่านโยบายเรียนฟรีเนี่ยนักเรียนได้รับแจกหนังสือหมดเนี่ยโรงเรียนก็ไม่สามารถที่จะจำหน่ายหนังสือได้เงินส่วนที่จำหน่ายหนังสือเนี่ยจะเป็นเงินพิเศษที่แต่ละโรงเรียนเอาไว้ใช้จ่ายด้วยก็เท่ากับว่าบางโรงเรียนเนี่ยอาจจะประสบปัญหาที่ว่าเงิน ที่จะใช้จ่ายในการบริหารเนี่ยมีไม่เพียงพอเพราะว่าต้องยอมรับว่างบประมาณที่รัฐจัดสรรให้จากเงินรายหัวในแต่ละโรงเรียนเนี่ยถ้าเป็นโรงเรียนใหญ่ๆเนี่ยถามว่าจะพอไหมคำตอบก็คือไม่พอเลยเพราะว่าแค่ลำพังค่าสาธารณูปโภคก็เยอะแล้วครับนี่นี่ก็เป็นปัญหาอย่างหนึ่งที่ผู้บริหารจะต้องหาหาวิธีแก้
ครับอาจารย์ก็เดี๋ยวจะถามอาจารย์ในนโยบายต่อไปก็เป็นนโยบายที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยานนทบุรีเนี่ยได้เข้าร่วมนั่นก็คือนโยบายโรงเรียน World Class Standard หรือยกระดับโรงเรียนสู่มาตรฐานสากลเอออาจารย์มีความคิดเห็นอย่างไรต่อนโยบายนี้ครับ
ต้องต้องบอกว่านโยบายการเป็นโรงเรียน World Class Standard School ที่ลงที่ลงปฏิญญากันสำหรับโรงเรียน ห้าร้อย โรงทั่วประเทศเนี่ยทั้งประถมและก็มัธยมเนี่ยส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่า นโยบายของรัฐบาลและก็นโยบายของของกระทรวงการต่างประเทศที่จะ ให้อาเซียนเนี่ยเข้ามาเป็นประชาคมอาเซียนแต่ว่าประเทศอื่นๆเนี่ยเขาขยับกันหมดเรียบร้อยแล้วแต่ว่าประเทศไทยเนี่ยยังไม่ได้ขยับเรื่องของการเป็นประชาคมอาเซียนที่มันจะเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทีนี้การจะยกระดับการศึกษาเพื่อที่จะผลิตนักเรียนเพื่อที่เพื่อจะเตรียมตัวบุคลากรของประเทศในรองรับการเป็นประชาคมอาเซียนเนี่ย มันไม่มีอะไรที่เด่นชัดเพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งของการจัดตั้งโรงเรียน World Class Standard School เนี่ยเพื่อที่จะให้มีการสอนเพิ่มเติมในสี่ สี่หัวข้อก็คือก็คือเรื่องของโลกศึกษาเรื่องของ เอ่อการเขียนเรียงความขั้นสูงเรื่องของ เค การ จัดจัดการความรู้นะหรือว่า knowledge management แล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง extended essay global global education โลกศึกษา แล้วก็อีกอีกเรื่องหนึ่ง ก็คือ ใช้ใช้ภาษาสื่อสารมากกว่าสองภาษาเนี่ยแต่ว่าปัญหาใหญ่ของของประเทศไทยเนี่ยปัญหาก็คือว่านักเรียนเนี่ยเรียนภาษาแล้วไม่ได้มีจุดมุ่งหมายเพื่อที่จะใช้สื่อสารเพราะฉะนั้นเด็กนักเรียนเนี่ยก็ก็ก็ใช้ภาษาสื่อสารได้ไม่ดีเพราะนั้น เพราะฉะนั้นโรงเรียน World Class ก็จะมาตอบโจทย์แต่ว่าเท่าที่ได้พูดคุยกับกับโรงเรียนส่วนใหญ่เนี่ยโรงเรียน World Class จะสอนภาษาที่เพิ่มขึ้นมานอกจากภาษาอังกฤษกับภาษาไทยที่ใช้เรียนไปแล้วก็จะเป็นภาษาจีนซึ่งซึ่งหลายเรื่องหลายครั้งเนี่ยเราก็ดูว่ามันอาจจะไม่ได้สอดคล้องกับการที่จะเปิดเสรีอาเซียนเท่าไหร่แต่ว่าการจะเตรียมคนรองรับเนี่ยเขาก็คงอาจจะมองไปถึงอนาคตว่าต่อไปจีนจะเป็นมหาอำนาจเศรษฐกิจซึ่งตอนนี้เนี่ยจีนขยับฐานะขึ้นมาใกล้ๆจะเป็น ประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับสองของโลกถัดจากสหรัฐอเมริกาตอนนี้จีนในไตรมาสที่สามเนี่ยเขาแซงเขาแซงประเทศญี่ปุ่นขึ้นมาแล้วก็ก็ก็คิดว่าอาจจะมีส่วนหนึ่งที่จะตอบสนองได้แต่ว่าแต่ว่ามันจะเห็นผลเป็นรูปธรรมหรือไม่คงต้องอาศัยเวลาเพราะว่าการศึกษาเป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลา
งั้นก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากนะครับที่ให้ความคิดเห็นแล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับนโยบายการศึกษานะครับเออทางกลุ่มของเราก็ขอขอบคุณอาจารย์ อยากจะเรียนถามอาจารย์นะครับเกี่ยวกับความคิดเห็นเกี่ยวกับนโยบายที่ว่าทางรัฐบาลเนี่ยจะมีเปิดศูนย์สอบตรงคือรวมสอบตรงทุกมหาลัยเนี่ยไว้ด้วยกันคืออันนโยบายนี้ยังไม่เกิดขึ้นแต่ว่าถ้าเกิดขึ้นอาจารย์คิดว่าเอออาจารย์มีความคิดเห็นอย่างไรต่อนโยบายนี้ครับ
ในฐานะที่ครูเป็นครูแนะแนวและสอนม หก นะคะ ครูก็เห็น มันมีปัญหาหลายประการด้วยกัน ประการแรกก็คือ ความ เด็กนักเรียนเนี่ยจะเสียสุขภาพจิตมาก เพราะว่าจะต้องมีการสมัครหลายๆครั้ง แล้วก็ประการที่สองก็คือเด็กนักเรียนเนี่ยจะต้องเสียเงินเป็นจำนวนมาก เพราะว่าเมื่อไปสมัครที่นี่แล้ว ที่นี่ก็ยังไม่ประกาศก็กลัวจะไม่ได้ก็ต้องไปสมัครใหม่ นะคะ แล้วก็พอสมัครแล้วพอประกาศแล้วก็จะต้องไป จ่ายเงินเพื่อกันที่เอาไว้ก่อน แล้วก็พอไปได้ที่ใหม่ก็ไป ยอมเสียเงินที่จ่ายเป็นพันเป็นหมื่นเนี่ย เพราะฉะนั้นครูเห็นว่าถ้าหากว่ามีนโยบายที่ให้รับตรงได้พร้อมๆกันเนี่ย คิดว่าน่าจะดีเพราะว่าผลประโยชน์สูงสุดเนี่ยมากับเด็ก แต่ว่าในในอีกประการหนึ่งก็อาจจะเด็กก็อาจจะมีโอกาสเลือกน้อยลง ก็มีโอกาสจะเลือกน้อยลง ทั้งนี้ทั้งนั้นเมื่อเมื่อสอบถาม หลายๆคนแล้วในในรุ่นปัจจุบันที่ครูสอนอยู่ครูถามเด็กๆเขาก็เห็นด้วยนะคะเห็นด้วย แต่ไม่แน่ใจว่ารุ่นหน้าปีหน้าม หก ปีหน้าเนี่ยเขาจะ ทางรัฐบาลเนี่ยจะยอมรับทางผู้ที่เกี่ยวเนื่องกับการศึกษาเนี่ยจะยอมรับในนโยบายนี้
เดี๋ยวเรามาต่อกันอีกนโยบายหนึ่งนะครับก็อยากจะเรียนถามอาจารย์เกี่ยวกับนโยบายในเรื่องการรับเด็กนักเรียนนะครับเพราะว่าตอนนี้ทางกระทรวงศึกษาเนี่ยก็ออกนโยบายมาว่าจะไม่ให้มีการรับเด็กฝากแล้วก็ให้รับเด็กให้ได้จำนวนละห้องไม่เกินห้าสิบคนนะครับอาจารย์คิดว่านโยบายนี้ มีความคิดเห็นอย่างไรและคิดว่าจะเป็นไปได้จริงไหม
ครูคิดว่ามันเหมือนความฝันนะ ความฝันที่ ที่น่าจะเป็นจริง ก็คือว่า เอ่อคิดว่าโรงเรียนโรงเรียนเล็กๆโรงเรียนขนาดกลางเนี่ยอาจจะไม่มีปัญหา มีปัญหาแต่โรงเรียนใหญ่ๆเนื่องจากว่า เอ่อคนเราเนี่ยยังมีทัศนคติค่านิยมที่จะเข้าเรียนในโรงเรียนดังๆอยากให้ลูกอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ ที่ดีๆแต่จริงๆแล้วทุกโรงเรียนเนี่ยมีทั้งเด็กเด็กดีและเด็กไม่ดีก็เหมือนที่เราทราบกันน่ะนะคะ ทีนี้พอพอทุกคนที่จะแห่ไปโรงเรียนที่ดีๆเนี่ย หรือว่าคิดว่าดีเมื่อสอบไม่ได้แล้วก็พยายามที่จะฝากโดยที่ว่า ระบุเงินที่จะบริจาคอะไรให้ด้วยบางคนก็ไม่เคยทำคุณประโยชน์อะไรให้โรงเรียนเลยสักนิดนึง ก็จะมานั้นเพราะนั้น เนี่ยครูเพิ่งอ่านหนังสือพิมพ์วันเนี้ยจริงๆก็ติดตามข่าวมานานแล้วแต่วันนี้อ่านหนังสือพิมพ์ชอบมากเลยที่เขาบอกว่าถ้าใครจะฝากเนี่ยให้เขียนชื่อเด็กด้วยว่าใครฝากแล้วก็ระบุชื่อผู้ฝากด้วยแล้วก็ติดประกาศ พอเป็นลักษณะแบบนั้นเนี่ยมันจะทำให้โรงเรียนเนี่ยจะไม่ค่อยกล้ามากขึ้นซึ่งครูเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งและก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าในห้องเรียนที่มีเด็กจริงๆแล้วสี่สิบห้าคนเนี่ยอาจจะเยอะเอ้ยห้าสิบคนอาจจะเยอะเกินไปนะน่าจะแค่สักสี่สิบห้าคนพอการเรียนการสอนก็ จะได้ทั่วถึง ก็ก็ลองดูเอาว่า หวังว่าเอ่อคนที่หมายถึงว่าพวกผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยคือท่านรัฐมนตรีชินวรให้นโยบายมาแล้วใช่ไหมแล้วก็ลูกน้องของท่านเอาตั้งแต่ลำดับในกระทรวงมาจนถึงระดับโรงเรียนผู้บริหารก็ถ้าสามารถปฏิบัติตามได้ แต่เดี๋ยวครูขอแถมอีกนิดนึงก็คือในนามของโรงเรียนครูคิดว่าทุกโรงเรียนเนี่ย เขาก็อยากจะปฏิบัติตามนโยบายของของรัฐบาลนั่นแหละเพียงแต่ว่าบางครั้งก็อาจจะถูกกดดันจากจากคนที่ฝากมาอีกทีนึงจากนายที่เหนือกว่าอะไรกว่าอาจจะทำให้อึดอัดใจก็ลองสังเกตดูว่าทุกปีที่ผ่านมาเนี่ยผู้บริหารก็จะหนี หนีไม่อยู่โรงเรียนไปต่างประเทศบ้างไปอะไรบ้างถ้าหากว่าทางรัฐมนตรีสั่งลงมาว่าห้ามรับเนี่ยผู้บริหารก็จะได้หายใจ ได้ทั่วท้องคล่องคอมากขึ้นก็อาจจะอ้างนโยบายของรัฐมนตรีได้
ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากที่ให้ความคิดเห็นแล้วก็ให้ความรู้เรื่องกับนโยบายของการศึกษากับพวกทางกลุ่มเรานะครับก็ขอขอบคุณอาจารย์ ครับ นี้